สวัสดีครับผมบอลจาก PATTEERA ไอ ที นะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกลูกค้าว่าคนที่ชอบถามว่ากล้องด้านหลังน่ะ มีความจำเป็นน้อยนะครับให้ความสำคัญกับกล้องด้านหน้าวันนี้ผมจะมีอะไรให้ดูอันนี้ประสบมาเองนะครับให้รู้ว่า กล้องที่เราติดกล้องบันทึกรถเนี่ยกล้องด้านหน้าและกล้องด้านหลังเนี่ยบางคนบอกว่าอยากจะบันทึกแค่กล้องด้านหน้าอย่างเดียวมันก็ได้แต่ว่าถ้าเรามีกล้องด้านหลัง มันจะได้ประโยชน์มากกว่าไปดูเคสนี้กันอันนี้เป็นรถผมเอง อันนี้ผมติดตัว Red Tiger เอาไว้กล้องหน้า สี่ เค กล้องหลัง สี่ เค พอดีผมติดไว้เป็นกล้องหน้ากล้องหลัง ไปดูกล้องหลังกัน มาดูด้านหลังกันบ้างกล้องหลังตัวนี้เป็นกล้องหลังที่ให้ความละเอียด สี่ เค ตัวนี้เซ็นเซอร์ Sony นะครับชัดแจ๋ว เดี๋ยวมาดูว่ากล้องหลังตัวนี้บันทึกอะไรได้จากเหตุการณ์ในครั้งนี้การใช้งานรถนะครับก็เป็นปกติที่เราต้องระวังนะครับ เราก็ติดกล้องทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าติดแค่ด้านหน้าอย่างเดียวแล้วก็ด้านหลังไม่เป็นไรเพราะว่าโดนชนท้ายคันหลังก็รับผิดชอบเสมอนะครับในกรณีนี้ถ้าเรามีแต่กล้องหน้าอย่างเดียวเราจะไม่รู้เลยว่ารถคันหลังเขามายังไงและเขามาชนเราอีท่าไหนเขาอาจจะบอกว่ามีรถตัดหน้ามีนู่นนี่นั่นมาเราก็ไม่สามารถรับรู้ได้นะครับเรารู้แต่ว่าเราโดนกระแทกจากด้านท้ายเพราะว่ากล้องหน้ามันฟ้องว่ารถเราโดนชน เห็นไหมครับแค่นี้เองกล้องหน้ามีบันทึกแค่นี้เองเดี๋ยวไปดูกล้องหลังกันว่ากล้องหลังอ่ะเราเห็นภาพอะไรแต่เคสเนี้ยรถมีประกันทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกล้องด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับก็จะเห็นรถคันสีขาววิ่งมาไกลๆนะครับ ก็วิ่งมาตามกันไม่ได้เร็วเพราะว่าถนนเป็นถนนสวนกันสองเลนนะครับความเร็วที่ใช้นะครับก็จะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินนั้นเพราะด้านหน้าเมื่อสักครู่เห็นแล้วว่ามีรถใหญ่อยู่ยังไงก็ขับตามกันอยู่นะครับแต่ว่าจู่ๆคันหลังเนี่ย เขาเร่งความเร็วขึ้นมา แล้ววิ่งเข้ามาชนท้ายรถเลย นะครับแบบนี้เลย โดยที่ไม่ได้มีรถตัดหน้าไม่ได้มีซอยไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเนี้ยกล้องหลังมันก็จะกลายเป็นพยานอย่างดีเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดท้ายรถเราเกิดอะไรขึ้นยังไงครับจากที่ผมบอกว่าเออเรามีกล้องหน้าอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ในยุคนี้ เรามีกล้องด้านหลังด้วยมันก็จะมีประโยชน์มากกว่านะครับ คันที่เข้ามาชนเราเนี่ยเขาบอกว่า เขามีรถตัดหน้าเขานะครับพอมีรถตัดหน้าเขาทำให้เขาต้องหักหลบเลยมาชนกับเรา ข้อนี้ถ้าเราไม่มีหลักฐานเนี่ย เราไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับตอนนี้เรามีหลักฐานแล้วพอเราเปิดหลักฐานดูเขาจำนนด้วยหลักฐานว่า มันไม่มีอะไรตัดหน้าเขา เขาน่าจะ ก้มลงหยิบของหรือเล่นมือถือ พอรถมันวิ่งพุ่งมาชนเราเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพกันอีกทีหนึ่ง ว่าด้านหลังชนยังไง และภาพจากกล้องหน้ามันแทบจะไม่บอกอะไรเราเลย นอกจากว่ารถมีการสะเทือนหน่อยเดียวนะครับ แต่ด้านหลังเห็นชัดเจนเลยว่าถูกพุ่งมาชน ในคลิปนะครับ ด้านหน้าจะมีรถบรรทุกอยู่ เราไม่ได้ขับเร็ว แล้วก็ยังไม่ได้แซง รถชนกล้องหน้าบันทึกได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องหลังกัน ภาพจากกล้องหลังจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ คันสีขาวเขาขับมาอยู่แบบปกตินะครับ แต่ว่าน่าจะเกิดเหตุเล่นอะไรหรือก้มไปหยิบอะไรนะครับ รถถึงพุ่งเข้ามาชนอย่างแรงที่ท้ายรถ ในวิดีโอนะครับ จะบอกได้ทั้งหมดเลยว่าไม่มีรถอะไรตัดหน้านะครับ ก็ไม่มีรถอะไรอยู่ข้างเคียงด้วย แล้วก็ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงอีกด้วย สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้เลยว่าสำหรับคนที่ต้องการจะติดตั้งตัวกล้องติดรถยนต์ ใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ให้เลือกกล้องด้านหน้าและกล้องด้านหลังไปเลย ติดกล้องหน้าหลังไปเลย ลงทุนเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง แต่ได้ประโยชน์มากกว่า ตอนนี้ขอตัวไปซ่อมรถก่อน